B TRAVEL
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง B TRAVEL ครับผมตอนนี้ครับอยู่กับรายการพากันเล่นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ร้อนอากาศร้อนมากเราย้ายลงมาถ่ายกันอีกแล้วมาถ่ายย้าย location มาถ่ายกันในห้องนะที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆซึ่งไม่ใช่ห้องผมนะแต่เป็นห้องนอนของพี่เนาะ <laughs> ก็เลยขอยืมห้องมาถ่ายหน่อยละกันตอนแรกเว้ยวันนี้คือจะแนะนำเว็บไซต์เว้ยแต่พอดีแบบเหมือนเว็บไซต์มันมีปัญหามันเข้าไม่ได้ไงก็เลยเปลี่ยนแผนนิดนึง ก็เลยวันนี้ก็เลยมาแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มาแนะนำนำเสนออย่างอื่นมาเล่นอย่างอื่นกัน ซึ่ง วันนี้นะครับผมจะพามาเล่นนะครับ โทรศัพท์ดับไฟได้ อ้าวงงงง งงใช่ครับได้ยินไม่ผิดครับผมโทรศัพท์ของเราครับนี่ครับผมสามารถดับไฟได้ครับผมซึ่งอุปกรณ์นะครับที่เราจะมาเล่นวันนี้ครับก็มี 1 ไฟแช็ก 2 โทรศัพท์แค่นี้จริงๆแค่นี้จริงๆถ้าจะไปเล่นตามก็มีผู้ปกครองแนะนำด้วยนะครับผมอย่าปล่อยให้เด็กเล่นเพียงลำพังเพราะว่ามันเป็นไฟเนาะอันตราย นี่ผมบอกเลยว่าโทรศัพท์เนี้ยสมาร์ทโฟนของเราสามารถดับไฟได้ นี่ครับ นี่ไฟเราติดขึ้นมาแล้วนะครับเราใช้โทรศัพท์ในการดับไฟนะครับ 1 2 3
ว้าว
เป็นไงครับไฟดับแล้วงงไหมงงไหมก็แบบเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีเดี๋ยวทำให้ดูอีกที นี่ ดูแบบใกล้ๆดูแบบใกล้ๆอึ๊บจุดไฟ นี่ครับเราจะใช้โทรศัพท์ดับไฟครับ มาเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ 1 2 3เป็นไงงงกันดิ หลายคนไม่เชื่ออาจจะไม่เชื่ออาจจะไม่เชื่อบางทีหลายคนบอกว่าเอ้ยผมปล่อยไฟแช็กหรือเปล่าผมอยู่อย่างเงี้ยผมปล่อยหรือเปล่าแล้วมันก็ดับใช่ไหมไม่เชื่อใช่ไหมไม่เป็นไรเรามีเทียนมาให้ทุกคนได้ดูครับเดี๋ยวผมทำการจุดไฟที่เทียนนะครับ โอ้โอ้น้ำตาเทียนน้ำตาเทียน โอเค อันนี้นะครับคือตอนนี้คือห้องนี้ไม่มีลมนะเพราะว่า คือห้องเพิ่งทำใหม่มันก็จะร้อนๆแบบอับๆหน่อยนิดนึง โอเคนี่ครับมันจะเป็นไฟแล้ว นี่ครับ โอเคโฟกัสเทียนแล้ว ก็เดี๋ยวผมทำการดับไฟด้วยมือถือเนาะโอเคนะ1 2 3 เป็นไงครับ มันดับจริงๆ ไม่เชื่อ มันดับจริงๆ จริงๆนะ ไม่ได้หลอก ไม่ได้หลอก ก็ขออธิบายนะตามหลักวิทยาศาสตร์เนาะ ก็คือเราใช้คลื่นเสียงจากโทรศัพท์ในการดับไฟครับผม ซึ่งคลื่นเสียงของเรามีผลกระทบมากๆกับสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะกี่เดซิเบลหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็มันถ้าเกิดว่าเสียงของเราอะมันตามเดซิเบลหรือเมกะเฮิรตซ์ของเรานะ มันจะสามารถดับไฟได้ ซึ่งแนะนำครับผมใช้แอป Yablo นะครับผม YABLO Yablo ไป search กันได้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ โอเค ก็คือมันเชิงประมาณว่าแบบเป็นตัวปรับคลื่นเสียงในโทรศัพท์เรานะครับผม ซึ่งจะมีตั้งแต่นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่ เห็นไหมมันจะมีแบบเมกะเฮิรตซ์ตั้งแต่0ถึง 2,000 เลยนะครับ เห็นไหม มันจะให้ค่าระดับเสียงที่แตกต่างกันนะในแต่ละเมกะเฮิรตซ์ ก็ถือว่าดีเนาะ ก็เป็นประโยชน์มากสำหรับใครที่จะเป่าเค้กวันเกิดเงี้ย แต่ว่าเราใส่ฟันปลอม <laughs> ฟันปลอมพอเป่าปุ๊บฟันปลอมจะไหลออกมา เคยเห็นคลิปบ้างแบบฟันปลอมมันจะไหลออกมาเว้ย ก็สามารถเอาโทรศัพท์นี้ครับ เอาไปใช้ในการเป่าเทียนได้ ก็ลองดูเดี๋ยว ก็ลองไปเล่นเล่นกันดูเนาะ แต่ว่ามันมีไฟด้วยก็อยากให้อยู่ในการควบคุมของผู้ปกครองนะครับ หรือผู้ดูแลของเรานะครับผม ถ้าใครชอบนะครับ แอปนี้ครับ ก็ไปโหลดเล่นกันได้เนาะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง B TRAVEL ของเรา แล้วกดแชร์ไปเพื่อนได้รู้ครับ ว่ามีช่องดีๆแบบนี้อยู่ครับผมสำหรับครั้งหน้าครับ อยากรู้ว่าเราจะพาไปเล่นอะไร ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อที่ได้รู้คลิปก่อนใครนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย คลิปนี้แหละสั้นๆนิดนึงเนาะ
B TRAVEL.